โดยเจ้าหมู่ห้าหมู่แปด ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ได้เข้าร่วมการประชุมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีร้องเรียนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของ ผู้อำนวยการรพสตขอนตาลนะเจ้า ทุจริตต่อหน้าที่ในกรณีรับรองเท็จ
ท่าน คดี
รับรองเท็จของการปฏิบัติต่อ การทำผิดระเบียบ เพราะอยากช่วยอสมที่ป่วยแต่ทำงานไม่ได้อสมชี้แจงว่า ไม่ยอมรับพฤติกรรมของผอรพสตขอนตาลคนนี้ เพราะทำงานโดยไม่สำนึกถึงอสมซึ่งเป็นจิตอาสา โดยเฉพาะอสมที่ป่วย ควรจะช่วยเหลือ ทำงานหลายปีสิบปี แต่การทำงานของเมืองแก้วมาอ้างอิง ซึ่งทำให้เกิดความขัดแย้งในกลุ่มของอสม
หาชื่นใจที่ไผ่มานะครับ มีอัมพรทรายคำประธานอสมท่าวังมานะครับ
เจ้า
มีสมปองทรงงามประธานอสมหมู่แปดที่อ่าง
เจ้า
ที่อ่างก็ขอยืนยันว่าเรา พร้อมที่จะทำงานกับอสมแล้วก็ยืนเคียงข้างอสม ปัญหาที่จะเกิดขึ้นที่แจ้งให้ทราบคืออย่างที่นิติกรเขาแจ้งมา บางคนเกิดหวั่นไหวเรื่อง จะถูกให้ระงับเงินเดือนถ้าส่งหนังสือไปถ้าอะไร พอผมมารู้ที่ปลายเหตุ แล้วมารู้หลังจากที่ประชุมแล้วก็พยายามประสานเข้าไปในที่ประชุมอยู่ตลอดแล้วประสานก่อนก่อนที่จะมีประชุมด้วยว่าว่าว่ามีการส่งเจ้าหน้าที่อย่างไรมาแล้วก็ได้ถูกการร้องขอจากทางจังหวัดให้ ให้ทางเทศบาลส่งตัวแทนโดยให้ผมเข้าไปประชุม ผมก็ให้ทางประธานเนี่ยแจ้งมาที่ผม ให้ผมไปเป็น ผู้สังเกตการณ์ พอเข้าไปก็เจอกรณีข้อถกเถียงระหว่างว่าอสมทำงานให้กับใครอสมก็ไม่ทำงานให้กับใครทำงานให้กับประชาชนนั่นแหละ แล้วก็ด้วยค่าตอบแทนเพียงเล็กน้อยแล้วก็ยังถือว่าเป็นคนของรัฐอีกเวลามีเหตุใดๆก็ตามถือว่าอสมเป็นคนของรัฐซึ่งไม่ให้ไปช่วยดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าถือว่ารับ รับค่าตอบแทนจากรัฐ เพราะว่าคำร้องนั้นเป็นของประธานอสมแล้วก็คำร้องครั้งก่อนเคยส่งมาให้ผมทีหนึ่งที่ผมเห็นก็คือมีอสม หลายๆท่านเซ็น แล้วก็อย่างที่ทางนิติกรบอกว่า ไม่รู้ว่าเซ็นจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยนะผมก็ เชื่อมั่นในในในส่วนของอสมว่าถ้าเขาไม่อึดอัดเขาไม่ไม่ไม่เจอปัญหาเขาคงไม่มาหาที่ร้องเรียน หาที่ที่จะขอความช่วยเหลือได้ เราเป็นเพียงแค่คนที่ร่วมงานด้วยเป็นผู้สนับสนุน งบประมาณจาก อะไรนะกองทุน ส่งเสริมสุขภาพเนาะ รับประกันสุขภาพ ก็ยังยืนหยัดแล้วก็ขอให้กำลังใจนะครับในส่วนที่จะเกิดปัญหาสำหรับ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็แก้กันไปตามปัญหานะครับในส่วนของอสม ที่ร้องไปยังนายแพทย์สาธารณสุขแล้วก็สาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขอำเภอนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใครไปส่ง ก็ได้นะครับแล้วเอารูปเดี๋ยวชวนชวน นักข่าวไปส่งเลยก็ได้แค่อำเภอนี่เองแต่ว่าของจังหวัดเดี๋ยวฝากพี่นักข่าวไปส่งให้จะดีกว่าเนาะ แล้วก็มั่นใจว่าผมว่า ก็มีกรณีที่ว่าเอ่ออะไรนะ อาจจะระงับการจ่ายค่าตอบแทนไม่ต้องกลัวนะครับถ้าจะระงับค่าตอบแทน เทศบาลยังจะขอใช้ ความร่วมมือจากท่านอยู่นะก็ยังการันตีค่าตอบแทนให้ท่าน อยู่นะครับ คิดว่า หกสิบท่านเนาะ ที่คำนวณคร่าวๆหกสิบแปดนู่น
หกสิบแปด
ถ้าท่านละห้าร้อยสามหมื่น ค่าตอบแทนคงไม่สูญหายไปไหนในในช่วงที่ตัดรอนนี้ผมการันตีในส่วนที่ค่าตอบแทนจะหายไปให้นะครับพอใจไหมครับเดี๋ยวจะบอกว่าโดนผมว่านะครับเขาควรจะหันมาดูคนทำงาน หันมาดูพวกเราซึ่งลำบาก ซึ่งเป็นด่านหน้า จะต้องไป สู้กับปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดนกยุงลาย นะครับตอนนี้โควิดทุกเรื่องที่เกิดปัญหาคัดกรอง นะเป็นคนที่ใครจะมาในหมู่บ้านต้องมาแจ้งเราให้เราไปดูให้เราไปสำรวจ ปัญหาเกิดจาก ความไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆแล้วมามาสัมผัสส่งถึงเรา ซึ่งเราเราเป็นคนทำงานเนาะก็ก็เข้าใจในส่วนหนึ่งแต่ผมเองเป็นส่วนที่ประสานผมจะพยายามดูแลในส่วนที่ดูแลเสมือนที่พี่ดูแลน้องพี่ดูแลเพื่อนพี่ดูแล ร่วมกันอยู่ตลอดไม่ว่าอสมจะร้องขออะไรผมไม่เคยขัด นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็ยืนหยัดในความที่ถูกต้องอยากจะให้มันดำเนินการให้ให้เป็นในทางที่ถูก พยายามแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด นะครับช่วงนี้ที่เขียนว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่ ใช่ไหม
เจ้า
ปัญหาจะเกิดขึ้นนะก็ขอให้มาประสานกับทางเทศบาลด้วยว่า เรายังมีกิจกรรมอยู่นะครับที่ตัดว่าถ้าเทศบาลมีกิจกรรมใดๆนั้นให้ประสานยังสาธารณสุขอำเภอผมยังไม่รู้จักเลยสาธารณสุขอำเภอหน้าตาเป็นไง ผมไม่เคยไปทำงานร่วมกับเขาเพราะนั้นผมทำงานไม่ได้ถ้ามีเหตุขึ้นมา ก็อยากจะขอให้พี่ๆทั้งสี่หมู่บ้านไปประสานในอสมด้วยว่าเราขอยังยังอยากจะทำงานร่วมกับพี่ๆอยู่แล้วขอการันตีในค่าตอบแทนที่พี่ๆจะต้องถูกกระทบถ้าสสอนะครับสสมอ่าเขาเรียกนะหัวหน้า หัวหน้านี่เรียกว่าอะไรนะสาธารณสุขนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดในส่วนของจังหวัดและก็สาธารณสุขอำเภอ ยังนิ่งดูดายอยู่ในเดือนสองเดือนนี้ในความรับผิดชอบ ก็คงจะต้องอยู่ที่ผม นะครับก็ไม่ต้องให้เขากดดันในเรื่องค่าตอบแทนนั้นสบายใจเรื่องค่าตอบแทนนะครับ ไม่ต้องเสนอแล้วก็หาทางแก้ให้ดีที่สุด เราเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันนะครับเหมือนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเราไม่สามารถจะไปแยกแยะได้ว่าใครผิดหรือใครถูกแต่เราอยากแก้ปัญหาเราอยากทำงานไปได้ข้างหน้าเพราะนั้นถ้าจะหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ได้ร่วมกับหัวหน้ารพสตขอนตาลเราขอเป็นตัวเชื่อมแทนชาวบ้าน กลับมา ทำงานร่วมกับเราในช่วงระยะ โควิดนี้ก่อน ถ้ารพสตเขาไม่ดูดายเราเรื่องค่าตอบแทน ในส่วนผมไม่ไม่อ้างเทศบาลผมขอรับผิดชอบในส่วนค่าตอบแทน พอใจนะครับ